แต้มนีออนเขียวให้บ่งบอกถึงความเท่ ใช้นีออนเหลืองจากสีไม้คลอรีน ภาพจริงแสงสะท้อนสายฟ้าโคตรสวยถูกใจ ปาดนีออนส้มให้มันเฟี้ยว เรืองแสงสวยโคตรๆถมแดง 103 ทับอีกชั้น เพิ่มความเดือดของอันตะไคร่ที่หายไป สีผิวใช้สีเนื้อ 408 ระบายให้มันดุดัน เพิ่มสีเม็ดทราย 401 อย่ายอมแพ้ต่ออุปสรรคใดๆ เคลือบร่างทรงสีเขียว 202 แบบบางๆ พลังของผียายแก่เทอร์โบจะยิ่งเดือดดาล ละเลงเฉดเงาม่วง 702 ร่างทรงเทอร์โบจะยิ่งมีมนต์ขลัง ใช้สีเทา 602 เป็นเฉดเงา ชอบไม่ชอบก็ไม่รู้ แต่ที่รู้แน่ๆ ใช้แล้วต้องทำใจพ่นสีแดงอิฐ 708 เว้นแสงขาวได้ เว้นให้เนียนหน่อย จะได้ไม่มีใครจับได้ว่าเราประหยัดสี ทับด้วยสีเขียวเข้ม 212 ผสานความมืดของพลังได้อย่างลงตัว ปิดท้ายสูตรดำเทียมด้วยสีม่วง 702 สูตรนี้ดีจริง ใช้แล้วอย่าเผลอไปบอกต่อว่าเราประหยัดสีดำ มา แถมสีน้ำตาล 506 ระบายแบบขี้เกียจให้ดู ห้องอย่างเฟี้ยว